ไม่ต้องกลัวว่าพระพรของพระเจ้าจะหมด พระเจ้าสัญญาว่าพระพรของพระองค์มีมาอย่างผู้ที่พระองค์รักเสมอมิได้ขาด พี่น้องจงจำไว้เสมอว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของพระพรนะครับ เราเป็นเพียงผู้ส่งผ่านพระพรจากพระเจ้าไปยังผู้อื่นเท่านั้น
Blesses Assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long.
เพลงที่ผมได้เล่นไปเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงว่า Blesses Assurance เพลงนี้เป็นเพลงฮิมเพลงหนึ่งนะครับ ประพันธ์โดยสตรีท่านหนึ่งชื่อว่า Fanny Crosby เรื่องราวประวัติเพลงนี้และก็ประวัติของ Fanny Crosby น่าสนใจนะครับ ก็เลยนำมาฝากพี่น้องในวันนี้แฟนนี่เกิดที่นิวยอร์กเมื่อเดือนมีนาคมปีคศ 1820 และเธอก็ใช้ชีวิตอยู่จนถึงอายุ 95 ปีก็ถึงแก่กรรม เรื่องราวของเธออยู่ตรงที่ว่าเมื่อเธอเกิดมาได้ 6 สัปดาห์ แฟนนี่ก็มีปัญหาทางตา ก็ไปหาคุณพ่อคุณแม่พาไปหาหมอ แล้วก็ได้เจอแพทย์ฝึกหัด และแพทย์ก็รักษา แต่ว่ามีความผิดพลาดในการรักษาตาของเธอทำให้เมื่อตอนที่อายุ 6 สัปดาห์นั้น เธอก็เลยกลายเป็นเด็กที่ตาพิการไปตลอดชีวิต แต่แม้ว่าตาพิการไปตลอดชีวิตเนี่ยนะครับ แต่ชีวิตและความเชื่อของแฟนนี่ครอสบี้เนี่ยกับพระเจ้ามากเหลือเกิน ความเชื่อของเธอมากมาย เธอแต่งเพลงฮิมตลอดชีวิตของเธอเนี่ยนะครับถึง 8,000 เพลงนะครับ 8,000 เพลง ยังมีเพลงทั่วๆไปที่ไม่ใช่เพลงพระเจ้าอีก 1,000 เพลง และเธอก็ยังเขียนหนังสือบทกวี บทวรรณกรรมอีก 4 เล่ม โดยที่ 2 เล่มเป็นหนังสือขายดี bestseller นะครับก็แทบไม่น่าเชื่อว่าสตรีที่เกิดมาพิการจะเรียกว่าตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่ยังเป็นทารก แต่เธอกลับมีชีวิตมีความคิดมีความเชื่อในพระเจ้าอย่างมากถึงกับแต่งเพลงออกมาเป็นเพลงฮิมเป็นเพลงที่หนุนใจเป็นเพลงที่ส่งเสริมจิตวิญญาณของผู้คนได้อย่างมากมาย ความที่เธอเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีนะครับ เธอมักจะพูดอยู่ว่า เธอมีเพชรเม็ดงามอยู่ในตัว เป็นความคิดเชิงบวกมากๆนะครับ ตอนที่ 9 ปีเธอเขียนบทกวีบทหนึ่ง เธอเขียนไว้ว่าจิตวิญญาณฉันมีความสุข แม้ว่าฉันจะมองไม่เห็น แต่ว่าในความคิดของฉันนั้นฉันเห็นหลายอย่างในโลกใบนี้แฟนนี่อาจจะเห็นมากกว่าเราด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งเป็นคนที่มีสายตาปกติ เธอมีความสุขอยู่เสมอ เธอมีความสุขอยู่เป็นนิจ และเธอทำให้เราได้เห็นว่าความพิการของเธอไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงพระเจ้าของเธอเลย Blesses Assurance พูดถึงพระพรของพระเจ้าที่มีตมาในชีวิตของคนเราอย่างไม่จำกัดนะครับ และนั่นคือความหมายของเพลงซึ่งมีอยู่ท่อนหนึ่งนะครับ มีท่อนหนึ่งท่อนฮุกของเพลงนี้ได้บอกว่านี่คือเรื่องราวของฉัน นี่คือบทเพลงของฉัน ฉันจะสรรเสริญพระเจ้าของฉันทุกวัน และฉันจะสรรเสริญพระเจ้าของฉันทุกคืน นั่นคือ ท่อนฮุก ของเพลง Blesses Assurance พี่น้องครับ เพลง Blesses Assurance ได้บอกเราถึงพระพรของพระเจ้าที่มีมาในชีวิตของเราทั้งหลายไม่ต้องกลัวว่าพระพรของพระเจ้าจะหมดพระเจ้าสัญญาว่าพระพรของพระองค์มีมาอย่างผู้ที่พระองค์รักเสมอมิได้ขาดเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราอย่าเป็นคริสเตียนที่หวงพระพรหรือใช้พระพรจากพระเจ้าอย่างจำกัด จำกี่นะครับเราไม่ต้องหวงพระพร เราไม่ต้องกลัวว่าแบ่งสรรปันส่วนพระพรไปยังผู้อื่นแล้วเดี๋ยวพระพรพระเจ้าจะหมดเดี๋ยวเราจะไม่มีพระพรใช้อีกต่อไปไม่ต้องคิดอย่างนั้นนะครับพี่น้องเชื่อไหมครับว่าคริสเตียนเราเนี่ยถูกกำหนดให้เป็นพระพรแก่โลกใบนี้คริสเตียนเป็นแหล่งพระพร ที่มีไปยังผู้คนมากมายและไม่จำกัดสถานะภาพของแต่ละคนด้วยนะครับท่านที่เป็นคริสเตียนที่ร่ำรวยท่านก็แบ่งพระบันพระพรได้ท่านที่เป็นคริสเตียนที่ยากไร้ท่านก็มีพระพรที่จะแบ่งเช่นแฟนนี่ครอสบี้นะครับเธอเป็น คนพิการทางสายตาแต่เธอแบ่งปันพระพรของเธอเพลงของเธอเรายังร้องกันอยู่ถึงทุกวันนี้ฟังเมื่อใดก็เพราะเมื่อนั้นนะครับในพระธรรมเยเรมีบทที่ 29 ข้อที่ 7 ได้สอนเราถึงตอนนั้นอิสราเอลไปเป็นเชลยอยู่ที่บาบิโลนพระเจ้าสอนคนอิสราเอลว่าแม้ว่า พวกท่านทั้งหลายจะเป็นเชลยแต่เมื่อท่านอยู่ในเมืองบาบิโลนท่านต้องอธิษฐานต้องภาวนาเผื่อเมืองนั้นเป็นเชลยก็ให้อธิษฐานเผื่อเมืองที่เราไปอยู่ที่เขากวาดต้อนเราไปเพื่อว่าสวัสดิการจากเมืองนั้นจะเป็นสวัสดิภาพแก่ชีวิตของเราด้วย ถ้าเมืองนั้นเขาอยู่กันอยู่เย็นเป็นสุข เราแม้ว่าจะไปเป็นทาสเป็นเชลย เราก็จะอยู่อย่างมีสวัสดิการที่ดีด้วยพระเจ้าสอนอย่างนั้นนะครับเราให้อะไรไม่ได้เราก็ให้คำอธิษฐานให้คำภาวนาอธิษฐานเผื่อเมืองอธิษฐาน เผื่อผู้คนเยอะแยะนะครับพี่น้องครับอย่าห่วงพระพรและก็ไม่ต้องกลัวว่าพระพรจะหมดไปจากชีวิตพี่น้องจงจำไว้เสมอว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของพระพรนะครับเราเป็นเพียงผู้ส่งผ่านพระพรจากพระเจ้าไปยังผู้อื่นเท่านั้นพระเจ้าให้พระพรผ่านชีวิตของเราเพื่อที่เราจะส่งต่อพระพรนั้นไปยังผู้อื่นพระธรรมสุภาษิตบทที่ 11 ข้อที่ 24 จะเป็นสุดท้ายเป็นข้อคิดสำหรับการแบ่งปัน ในวันนี้สุภาษิตบทที่ 11 ข้อที่ 24 เขียนไว้ว่าบางคนยิ่งจำหน่ายยิ่งมั่งคั่งบางคนยิ่งยึดสิ่งที่ควรจำหน่ายไว้ยิ่งขัดสนก็มี วันนี้ขอเราจะมีประสบการณ์ ในการเป็นผู้ส่งต่อพระพร ไปยังผู้อื่น และเราจะมีประสบการณ์มีความสุขกับการส่งต่อพระพรนั้นไปยังคนอื่น ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านในการเป็นท่อพระพรของพระองค์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ